สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ที่ อินทานะครับ วันนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ลูกค้ามาประกอบกันประมาณสักพอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากประกอบที่ iHave ที่รามอินทรานะครับ ก็สามารถที่จะประกอบได้นะครับ มีหลายเคสหลายกรณีที่ลูกค้าเลือก ที่จะ โอนเงินมัดจำเข้ามาแล้วก็มารับเองที่รามอินทราหรือว่ามาจัดสเปคแล้วก็พรุ่งนี้มารับก็ได้ หรือว่าจะมารอรับก็ได้นะครับ ก็มี ส่วนลดต่างๆ ตามโปรโมชั่นทุกอย่างตามปกติเลยนะครับ ลดมากสุดถึง สองพัน บาทกับเครื่องราคาสัก สี่หมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่า อีกกรณีหนึ่งถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดจริงๆนะครับ จันทบุรี เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ปัตตานี นราธิวาส โอ้ เหนือใต้ออกตกทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ ก็สามารถที่จะโอนเต็มจำนวนนะครับ เราก็มา โอนเต็มจำนวนแล้วก็ลดหน้าบิลเลย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือส่ง ดี เอช แอล ตามปกติเลยนะครับ และนี่คือเดี๋ยวเรามาดูเครื่องที่ประกอบรามอินทรากัน เครื่องนี้จริงๆแล้วรอ ซี พี ยู ครับ วันนี้ ซี พี ยู มาครบเรียบร้อย แล้วก็เตรียมส่งลูกค้านะครับ พอดีลูกค้าท่านนี้เขาเรียนที่เดียวกับผมด้วยนะครับ ก็เลยคุยกันง่ายๆ สบายๆ นะครับ เครื่องนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น เจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่าแสนกว่าบาทเดี๋ยวไอ้แสนแปดเนี่ย มันมี อะไรบ้าง จุดมุ่งหมายของอันนี้คือลูกค้าเอาไปทำงานนะครับ เอาไปทำงานเต็มๆเลย ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับ ในส่วนของพวกโปรแกรมพวกเรนดง render ตัดตรงตัดต่อวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนเลยแล้วกัน ผมเริ่มจากเคสก่อนนะครับ เคสเป็นสไตล์แบบ Concur นั่นเองนะครับ สไตล์ Concur ก็คือเป็นตัว top top ของ Antec ก็คือเคสของ Antec Talk นะครับ Antec Talk กูต้องอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม ต้องขยับอะไรไหมอย่างนี้เหรอนะครับ เป็น Antec Talk นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย ก็คือเป็นตรงนี้เป็นเชิดขึ้นเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับ เหมือนมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ ถ้าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้จะมี tempered glass นะครับ แปะอยู่ทั้งสองฝั่ง นี่คือเคสรุ่น top top ของ Antec เลย ซึ่งจะมี Antec Talk Antec Striker นะครับ ที่ดังๆก็จะมี สอง รุ่นนี้ Striker จะแบบเล็กๆ การ์ดจอวางหน้า ตัวนี้เป็น Antec Talk นะครับ ก็คือสไตล์เดียวกับตัว Cougar รุ่น Conquer อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับ อันนี้อย่างนี้เลยข้างหน้าก็จะมีอย่างนี้มีโลโก้ไฟตรงนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้เป็นหม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มม นะครับ จาก Alpha Cool เดี๋ยวเราไปดูเรื่องสเปคกว่าพูดสเปคนะครับ ซี พี ยู นะครับ เอ เอ็ม ดี นะครับ เป็นตัว Threadripper Ryzen Threadripper ตัวรองท็อปนั่นเอง รองท็อปคือ Threadripper สามเก้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ Threadripper สามเก้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวเดียว สามสิบสอง core หกสิบสี่ thread สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ Turbo นี่คือตัว ซี พี ยู ครับนะครับ นี่ฝังอยู่ในนี้ไม่มี sink ระบายความร้อนใช้ Alpha Cool ตัว Ice Bear Aurora สามร้อยหกสิบ ครับ รองรับ ที อาร์ โฟร์ เรียบร้อยนี่ ที อาร์ โฟร์ อยู่ตรงนี้นะครับ บล็อกติดตรงนี้ระบายความร้อนเต็มๆนะครับ หม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มม วางตรงนี้นะครับ วางตรงนี้ฟึบนะพัดลมของ Aerocool มีแต่ไม่ใช้ใช้เป็นวางตรงเป็นพัดลมหน้าแทนนะครับ โดยใช้พัดลมจาก Corsair ตัว คิว แอล หนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ จี บี ตัวนี้ที่ปรับไฟผ่านซอฟต์แวร์ ไอ คิว ได้นะครับ สามตัวเป็นแพ็คสามเนาะ คือเป็นแบบ หนึ่งพันห้าร้อย รอบเป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม ด้วย สี่สิบเอ็ดจุดแปด ซี เอฟ เอ็ม ตรงนี้เป็นตัวระบายความร้อนให้กับตัวนี้นั่นเอง นี่ สีขาวตัวนี้ไฟ ถ้าถ้าช้อนดูปุ๊บ จะเห็นได้ว่าไฟเนี่ยสวยมากนะครับ เห็นไหมครับ ไฟสามตัวนี้ นี่ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้สวยมาก อันนี้พัดลมเดิมของหม้อน้ำเราไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนของเมนบอร์ดก็จะเป็นตัว Aorus ที อาร์ เอ็กซ์ สี่สิบ Aorus Pro Wi-Fi นั่นเองก็คือเป็นของ <coughs> ที อาร์ โฟร์ นะครับ มี Wi-Fi มาให้ มี ยู เอส บี มาให้อย่างครบๆนะครับ ฝาหลังจะอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้มีสัญลักษณ์ Aorus มี heat pipe ที่ภาคจ่ายไฟ มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ ตรง sink ตรงอะไรอย่างนี้ แรมนะครับ แรมเนี่ย โห แรมจะเป็นตัว เฮ้ยแรมไม่โชว์เหรอ แรมกล่องแรมนะครับ อยู่ไหนไหนอยู่นี้ โอเคนะครับ แรมเนี่ยจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ที่ผมโชว์ไปตอนนั้นจะเป็นตัวไม่มีในนี้ครับ อยู่ในกล่องนี้แหละ เดี๋ยวผมแกะดูแป๊บหนึ่งครับ แรมเป็น Corsair นะครับ Vengeance Pro อาร์ จี บี ครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ นี่ ผมเก็บไว้ในกล่องเมนบอร์ด ขอโทษทีนะครับ แรมเนี่ยเป็นชุด kit ของมันเลยนะครับ สี่แถว แถวละ สามสิบสอง กิก สี่แถวเป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบแปด กิก ตรงนี้ bus สูงสุด สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ใส่ได้ละ สอง ตรงนี้ Vengeance Pro อาร์ จี บี นะครับ ซี พี ยู Mainboard RAM แล้วก็การ์ดจอตัวฮิตอย่างตัว Zotac GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว Trinity RAM สิบ กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับ ปรับไฟ อาร์ จี บี ได้ไฟสีน้ำเงินตรงนี้เป็นตัว Trinity สามพัดลมมี sink ระบายความร้อนที่ใหญ่โตเกิน พี ซี บี เพราะ พี ซี บี พี ซี บี จุดแค่นี้ นี่ sink ยาวต่อไปสกรีน GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ ก็การันตีเล่น สี่ เค ได้อยู่แล้วเนาะในส่วนของ Storage นะครับ ก็จะมี Corsair นะครับ เอ็ม บี หกร้อย ตัวนี้คือ NVMe พี ซี ไอ อี Gen สี่ นะครับ Gen สี่ เรียบร้อยแล้ว Read Write สูงสุดถึง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เมกก็คือ สี่จุดเก้าห้า กิกนั่นแหละ แล้วก็ Write ถึง สี่จุดสองห้า ใส่เข้าไปเลยครับ สอง ตัวตรงนี้ เอ็ม พี หกร้อย นะครับ สอง ตัวใส่ตรงนี้ นี่นี่หนึ่ง ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ มันบัง แล้วก็มี Hard Disk Drive ของ Seagate อีกสองเทราไบต์อีก สอง ตัวอยู่ตรงนี้ นี่ อ่ะโอเคนะครับ ในส่วนของ Storage เนี่ย จะจบที่ หก เทครับ NVMe สอง ตัว สอง เท หนึ่ง เท สอง ตัว รวมถึง Hard Disk Drive สอง เท สอง ตัว ดังนั้น Storage ความจุรวมก็อยู่ที่ หก เทราไบต์นะครับ แล้วก็ Power Supply ก็จะเป็น อี วี จี เอ หนึ่งพัน วัตต์ เอ่อไม่พูดผิดครับ เป็น Super Flower ตัวนี้ครับ Super Flower Redex Go นะครับ Redex ทู Go ตัวนี้ แปดสิบ plus Go นะครับ ตัวนี้นี่ Dual Certify ก็คือว่า แปดสิบ plus Go ที่ เก้าสิบสอง plus ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหลดตรงนี้ได้หมดนะครับ ตามตามมาตรฐานยุโรปด้วย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เต็มๆเนาะ แล้วก็พัดลมก็ แอล คิว ตัวนี้ คิว แอล ตัวนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเครื่องนี้เตรียมส่งลูกค้านะครับแสนแปดเจ็ดหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันบาท ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะมีอีกเครื่องหนึ่งไว้ให้ดูกันแล้วกันนะครับ อ่ะ เครื่องนี้แสนแปดเจ็ด Ryzen เออไม่ใช่ Ryzen Threadripper สามเก้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที อาร์ เอ็กซ์ สี่สิบ ของ Aorus Pro Wi-Fi Mainboard RAM เต็มๆ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Power Supply หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แปดสิบ Plus Gold RAM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จาก Corsair นะครับ รวมถึง เอ็ม พี หกร้อย สอง ตัว Hard Disk Drive สอง Hard Disk Drive สอง เทราไบต์ สอง ตัว ชุดน้ำระบายความร้อนจาก Alpha Cool ตัว Ice Bear ตรงนี้พร้อมกับเคส พร้อมกับเคสนะครับ Antec Talk ตัวนี้ด้วย อ่ะ มีเครื่องหนึ่งนะครับที่รอลูกค้ามารับอันนี้ประกอบสดที่ iHAVECPU ในราคาที่ เจ็ดหม หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ราคารวมจอ ถ้าราคาไม่รวมจอน่าจะตกจอนี้กี่บาทอะแบงค์
ตอนนี้หมื่น เก้าเก้าพันเก้าร้อยครับ
เก้าพันเก้าร้อย ใช่ไหมถ้าถ้าสมมติว่าเครื่องนี้ไม่รวมจอประมาณ หกหมื่นหนึ่ง นะครับ ถ้าเครื่องนี้ไม่รวมจอนะครับ เรียบๆ สบายๆ ก็ประมาณสัก หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน เราจะได้อะไรกับเครื่องนี้บ้าง หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน ประกอบที่ iHAVE รับส่วนลดเรียบร้อย อันนี้จะเป็นเคส Be Quiet ตัว Pure Base นี่ อันนี้น่าจะสี gray นะครับ สี gray ตัวนี้ นี่ สวยงามคือเรียบๆ ไม่มีไฟนะครับ นี่มีพัดลมให้ หนึ่ง ตัวตรงนี้นะครับ หนึ่ง ตัวตรงนี้นี่ สวยงามนะครับ Pure Base เรียบๆ ไม่มีไฟ รวมถึงข้างในนะครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด นะครับ สามพันแปดร้อย เอ็กซ์ แปด core สิบหก thread ในราคา หกหมื่น กว่าบาทนะครับ เครื่องนี้ เทอร์โบ สี่จุดห้า กิก ตรงนี้ ดับร้อนด้วย ที่จริงแล้วมันมี Prism Cooler แต่ว่าใช้ Noctua เอ็น เอช ดี สิบห้า พัดลมคู่นะครับ พัดลมคู่นะครับ เป็น Chromax Black ตรงนี้ นี่ เป็นตัวที่ เย็นที่สุดของตัว Noctua Chromax by Noctua จะเห็นว่า sink เนี่ยขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ทำสีออกมาได้ใกล้เคียงกับเคสดังนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นโทนดำมีไฟอย่างเดียวคือไฟที่การ์ดจอนะครับโทนดำตรงนี้พัดลมขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มม สอง ตัวในการระบายความร้อนพัดลมคู่ ตรงนี้เป็น tower แยกออกมาตรงนี้ การ์ดจอนะครับเมนบอร์ดก่อนเมนบอร์ดเป็น Gigabyte เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ยู ดี อยู่ตรงนี้ sink ระบายความร้อนที่ภาคจ่ายไฟพร้อม รวมถึงการ์ดจอเป็น Zotac GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว สิบ กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ NVMe ทู สองร้อยห้าสิบหก กิก อยู่ในกล่องเนาะ Hard Disk Drive สอง เทราไบต์ Power Supply ตัว Deep Cool นะครับ Deep Cool เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ตัวนี้เป็น แปดสิบ plus Gold พร้อมประกัน สิบ ปีนั่นเองนะครับ รวมจออะไรอย่างนี้ ถ้าไม่รวมจอประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ แรมผมลืมบอกไปเป็น Patriot ตัว Viper นะครับ สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ bus สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ไม่เห็นแรมเพราะว่า sink มันบังอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นแนวแบบไฟน้อยนะครับ ไฟน้อยนะครับ ไฟไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าไฟจะมีแค่ตรงการ์ดจออย่างเดียว เดี๋ยวผมให้ดูหน้าเคสนะครับ หน้าเคสปุ๊บออกมาปุ๊บ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับตัว Pure Base ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่สวยงามในราคาประมาณสัก สองพัน ต้นๆ เนาะประมาณนี้เคสจาก Be Quiet แล้วกัน ฝากไว้ด้วยครับ Ryzen เจ็ด สามพันแปดร้อย เอ็กซ์ Gigabyte เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ยู ดี RAM สามสิบสอง กิก บัส สามพันหกร้อย จาก Patriot ตัว Viper อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ จาก Zotac ตัว Trinity รวมถึง sink ระบายความร้อนตัวสวยๆ อย่าง Noctua เอ็น เอช ดี สิบห้า Chromax Black นั่นเองนะครับ Power Supply Deepcool ดี คิว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold เนาะ ประมาณนี้ครับผมยังไงผมฝาก iHAVECPU ไปด้วยทั้ง สอง เครื่องที่เราประกอบกันไปวันนี้ทั้งเครื่อง Threadripper ทั้งเครื่อง Ryzen เจ็ด นะครับ Intel Intel อะไรอย่างนี้ ประกอบได้หมด ยังไงผมฝาก iHAVECPU ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เจอกันพรุ่งนี้ที่นครนายกครับ วันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ